ก็แล้วแกปุ๊บ อ่าตอนนี้ยาบอกแฮเฮดึกกวนตื่นเนาะว่า ก็สู้ตาโพเลยละกิโลอันจะแลเนาะ แกว่า cherries เนาะ cherries เฮ้กว่าก็ เอาแบบก็สู้พอพอวันเนี้ยพอหมอ แล้วปกวันเนี้ยพอละดี เนาะปกรอบอันเนี้ยเดๆเอามาเนี้ยเดยอะไร แล้วแต่กึดกึดแล้วก็ ตัวหมอ ให้ความอยากเลิกถ้าเขินเนาะถ้าเขินว่าเลิกบ้า มาปั่นโอนตอนไหนเนาะเนาะถ้าเดินสู้เนาะถ้าเดินสู้เป็นยังสู้ได้โพละพูเนาะ แล้วเนี่ย ที่ ก็เดน้ำยาเร่งรากเนาะ ว่า เนี่ยแล้วเนี่ยเขาโคเขาโคเริ่มมาปั่นเนาะมาปั่นเลยสู้ได้โคต้นมา ปุ๋ยเริ่มตีในป่าต้นเนาะแวกุจาตีเรามาปุ๋ยต้นเนี่ย แวไม่สาธิตเนี่ยเฮ็ดก้อนหน่อยวิดีโอตัดเลยเหรอ แวปตีป่าตีความอย่างมั้ง คือแวเดี๋ยวไม่สาตีดีดาตีสิว่า เฮ็ดความอย่างละ ตีดาโดเนี่ยมันเนี่ยอิสะชั่วโมงเนี่ยเหรอตีปุ๋ย ตีน้ำยาเร่งรากดโดนฮะตีฮอร์โมนไข่ เอาไว้อีเนาะก็แล้วตีอ่ะแล้วตัวน้องสัตว์เลือดตีมา อ่าตรงนี้ได้ตู้ทับผมแต่บ้าคือเคยจอยนะเลย ไม่คือเคยจอยบ้านเนี่ยท่อเอ็มอ๋อแล้วคือหลานม้อนมือแล้วฮะ โอเค ถ้าได้ ป่าสู้ทับโพทัลีมั้ง เฉียนในหอกขั้วเฉียนตู้ทันย้อนเจ็ด เป็นในป่าสู้ทับโพ สู้ทับโพแล้วบ้าคือเคยจอยถ้าก็ตักเลย เป็นวลปาวิเลยเนาะ แต่โอขอกว่า นอตลา ว่าจอดทอยาเนาะวลปาตาโพเคเค โอ้ตาตอนนี้โอ้ตาชูตาชามเนาะ ตาชาเลโควิด คันนี้เฮเรา อาทอเราหยดเอวาเยจะโอรกาเยบะมาดัลฮีมอดัลฮีโดตอมูฮีกว่า ตัวตาโพตาลี ตุตาซาเลปซัวเลดคติมอบา เป็นเอาเลยให้กว่าวอตาโพดดุ โอ้โห สู้ก็ชีซาเย แก้วมังกรเนี่ยนะเลย แก้วมังกร เลย แล้วเรามาแม่ซอส แต่เลยก่อได้เซียนท้อเนาะ เซียนท้อยังเลยคนแม่หาโดเลย เราจะซัวเป็นเนื้อ เนื้อห้อยโดปเปอร์เซ็นต์ เลยมือวิมือวิ ก่อค่า ที่โคเย แล้วด้วยวันนี้ก็เสียอะไร ไม่ตื่นเลย หาเราไม่เนี่ยเราเนี่ยเลยสู้เราเลิกกลัวสู้เราเลิกเดือดเคยไม่เสียสู้เราเดือดเคย เนาะตัวรีโคแล้วเลย สู้เราป่ะ ตรงนี้ตัวนี้เราเอาบ้าซ้ำเหรอ เลยสู้ทับพอเนาะสู้กว่าดอกเลย เอามาทับพอพอแล้วเลย โอ้แล้วเดี๋ยวเย่สู้ละ เลย ถ้าพอตัดลีเลยเลย แล้ววอนี่ป่ะเสียอะไร เจ้ามังกรโพ แล้วก็ว่างหันจระเข้ นี่ ဒီတော့ပစိုးမှုကဖိုအဘာလေနော် มือตาเลยรอซาดอดู ให้เราปุ๋ยเลยไปจ้าเตดุนดูหรอมา ซาดอด้วย ซาก็这里อ๋อหล่อดมา ถ้าเราได้บุญใหญ่เนาะ บุญใหญ่บุกว่าดอก เรื่องแกปลาคาร์ฟเลย ปุ๋ย ปุ๋ยตะเลยจัดเตนี่แล้วเนาะ ไม่สักวันเนี่ยแล้ววันนึกว่าเล วิดีโอเลไปช่องว่าเลชแนล ก็เรียง เค เอ็น เนาะไปชแนลเนี่ย อะไรแล้ววันนึกว่าแบบว่าจะ เตะกันแล้วเนี่ย วันนี้อีตาโชโมตดออือ ถ้าดูเราวันนี้ฮักเกคักเล็กรอรอเดชอดีมั้ง เล็กรอรอเตเนี่ยปุ๋ยมั้ง ตะเลยเนี่ย ฮอร์โมนไข่นะตะเลยตะเลยน้ำยาเร่งรากเนาะ อะไรมาเกียตาพุทธลีเราเนี่ย เฮลอตาพุทธลี แต่ชีเยซอแต่ตะวันเนาะ ชุนเนี่ยแต่ไม่อายบ้า ทีนี้ตะวันเนี่ยชุนนี้พายุ อีมันเนี่ยขาเนี่ยเด็ดอีมาเนาะกูกัดเบะตัดตัดเดยตะเพลบ้าละ ขาจ้อเนาะเจเจเจเนี่ยบาลี ยินมอนเนี่ยเอาว่าหรอ อ่ะเพิ่งว่าควายมา คือวันนี้พอรู้เศร้าเลยนะควาย บาลาซาทอกันเนี่ยบ้าพูดอะไรซามี ซาเนมูชิชะ มีชื่อเดช็อกโกแลตเดตาดุนเนี่ยวิโดเด ชื่อเดน้ำเชื่อมนู่นหมอ ด้วยคือซี่หมอ สู้เยอะคือซี่นะ แต่ อ๋อแบบโอเดสารต่อต้านอนุมูลอิสระหมอ เฮเป็นยอบ้าลมมะเร็งยอแบบหมอตาชูตาชาตัวเนี่ยเอาไว้ยอว่ะ ตัวตาสุตาซาด้วย สู้เอาวิ่งหน่อยเยสู้กว่าเย สู้เฮลเอาแบบบลูยี่หมอ โอเดตาดอตาลาตาสุตาซาเด วอลอเดข้อจีนฮะ เอาแบบ ก็ไม่เหมือนเด subscribe เจ้าไว้เนาะกดไลค์ กดแชร์ให้เรากวายเนาะ และ ความไม่เหมือนเนี่ยเด้อ ที่ที่บ้าว่า ตับหรือผัดด้วยเนี่ย อะไร มาเท่ามูด้วย นี่ตอนแรกเลยหมอปัญญากว่าถ้าตะตือตะโทหรือว่าเย่ ตอนนี้ตั้งมาใจบ้านซื้อความไม่เหมือนอะกดไลค์เจ้าว่าหมอ อะไรว่าได้เดี๋ยวเตะซื้อกว่าดอก อะไรให้มาปอเซหมอไม่สาสู้ทับโพตาลีดีดาสู้เสไม่สากว่าเลิกเลยคือว่าตาอ้อตาอ้อเดบเลย เฮ้ยความหมอตำตาคะเนตาตอนใหญ่ โอ้ตาชายเย่บเลยคือว่าเซวันฮะ โอ้เลยที่เราเนี่ย ว่าตาโพตาลีเราสู้เราเตียวป่ะหมอ ความไม่มืดอ่ะ ပတပ်ဒူဖာဒိုညာဒီတော့ကွာချဝတဲ့ပတပ်လူလီမနကွာချဝကြီးတော့ဒါလက်ခီတော့နော်ဘူးပဲတပ်လူလား။